สดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำโลโก้ช่องนะคะ แบบง่ายๆ แล้วก็น่ารักนะคะ โดยใช้แอป SUPER ME นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Kawisara Station ด้วยค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะแอปพลิเคชัน SUPER ME นะคะ เป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ทุกคนไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆนะคะ ตัวแอปก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ ทุกคน โอเค กดเข้าไป อันนี้คือต้อง reload ใหม่ โอเค ก่อนที่เราจะเข้ามาหน้านี้นะคะ เราก็ต้องล็อกอินนะคะทุกคน ซึ่ง เราต้องกดล็อกอินก่อน แต่เราได้ล็อกอินไปแล้ว เราก็มาดูหน้าผู้หญิงกัน แล้วก็จะมาสร้างหน้าเรานะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็เป็นเรื่องที่ เอ่อ หัวเหรอ เอาเป็น เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห น่ากลัวมาก เอานี่ดีกว่าทุกคน โอเค ต่อไปก็ผมแล้วทุกคน ผม แล้วก็เป็น เอาเป็นผมนี้ดีกว่า มันเหมาะกับเราที่สุด มันเป็นผมสั้นนะทุกคน แล้วก็ อันนี้คือผมข้างหลังนะทุกคน ทุกคนน่าจะ โอ้โห โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วไม่เอานะคะทุกคน ต่อไปหน้าตาสำเร็จรูปนะทุกคน อย่างเช่นรูปเอ่อ ไม่มีอันไหนน่ารักเลย งั้นเราไม่เอา ต่อไปตานะคะทุกคน ตาเนี่ยนะคะ หน้าตาแบบนี้เขาให้มาเราก็ว่ามันน่าจะ เราว่ามันก็สวยแล้วเราไม่ต้องเลือกเลย แต่เราจะให้ทุกคนดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง เยอะมาก เยอะมาก โอ้โห ต่อไปคิ้วนะคะ คิ้วนะคะทุกคน คิ้ว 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 คิ้วนะคะ ไม่ใช่คิ้วที่แปลว่าน่ารัก โอเค ก็คิ้วก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปจมูก จมูก จมูก ค่ะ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  ก็ให้ดูประมาณนี้นะคะ อุ๊ย <laughs> แล้วคือ no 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 ต่อไป เฮ้ย ต่อไปปากนะคะทุกคน ปาก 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 เราก็จะเอาเป็นแบบง่ายๆเนาะ ปากนี้นะคะทุกคน ง่ายที่สุด เยี่ยม ต่อไปหูนะคะ ความจริงเราไม่ต้องเลือกหูก็ได้ เพราะมันไม่เห็นนะคะทุกคน เพราะว่าผมมันบังอยู่ และเราก็ไม่สามารถดึงผมออกไปได้ เฮ้ย เฮ้ย เราเอาหูลงมาได้ เอ้ย เอาขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค หายไปแล้ว บ๊ายบาย ต่อไปหนวดนะคะทุกคน นวด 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 วู้ ชาชาชา ชาชาชา โอเค เราไม่เอานะคะ หนวดนี่สำหรับผู้ชาย ต่อไปแก้ม หรืออะไรที่มันติดตรงแก้ม ร้องไห้ ต่อไปอันนี้นะทุกคน โอ้โห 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 เป็นเลือด โอ้โห โอ้โห เลือดไปหลายอัน เราจะเอาอันนี้นะทุกคน นี่ ตบมือ ต่อไป อันนี้คือ เอ่อ ลายดุด่างบนหน้าตาเรา ซึ่งเราไม่เอานะคะ เพราะว่ามันไม่สวย ต่อไปแว่น แว่น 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 เราชอบใส่แว่น แว่น แว่น ทุกคนชอบใส่แว่น ทุกคนรักแว่น โอเค ทุกคนเรามา อู้ แว่นตาเดียวสุดยอด แต่เราไม่ใส่ดีกว่านะทุกคน มันดูเหมือนเด็ก เด็กเนิร์ดนะคะ ต่อไปเสื้อนะคะทุกคน เสื้อ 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 เสื้อนี้มันดูไม่สวย เฮ้ย เสื้อนักเรียนน่ารัก เสื้อยับ เสื้อยับ ยียีราฟ ต่อไป โอ้ my god เปลี่ยนสีได้ไหมอะโอ้ย เปลี่ยนได้ เปลี่ยนสีได้ โอ้ ไม่เอาอ่ะ เปลี่ยนสีได้ฉันก็ไม่เอาหรอก เฮ้ย อันนี้ก็น่ารัก <gasps> น่ารักมากเลย น่ารักหลายตัวเลยอ่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้ก็โอเค โอเค มันก็มีหลายอันนะ อุ้ย อันนี้เป็นเสื้อนักกีฬา โอ้ ทุกคน นี่ อันนี้ อันนี้ใช้ได้ อืม แต่มันขาวเกินไปนิดนึง <gasps> ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ เชือกโดเรมอน เราจะเอาเชือกโดเรมอน อุ้ย อันนี้ใคร เซรามูนก็มา เซรามูนก็มา แต่เราจะเอาโดเรมอน ต่อไปหมวกนะคะทุกคน มันง่ายมากเลย กับการเลือกหมวก หูแมวดีกว่านะคะทุกคน ง่ายมาก เพราะเราเป็นโดเรมอน ต่อไปก็ เอเซสซอรี่ประดับหลัง เราจะเอาเป็นหางโดเรมอน เพราะเราคือโดเรมอน ต่อไปฉากหลัง เวนเทอร์ประกาศจับ โอ้ย เอ้ย คนเข้าใหม่ เวนเทอร์ประกาศจับ ประกาศจับเด็กหญิง เรื่อยๆต่างๆนานา เอาสีฟ้านะทุกคน โดเรมอนชอบสีฟ้า ฮ่าฮ่า เอาจุด ต่อไปคำพูด อืม มันจะยกนิดนึง
ใส่เป็นชื่อช่อง ทำโลโก้ช่องด้วย
เรามาทำชื่อช่องกันดีกว่า เราเขียนคำว่า Kawisara Station น หรือถ้าใครอยากเอาอะไรก็เปลี่ยนไปเลยแต่เราไม่เขียนดีกว่านะทุกคนเพราะว่า ตัวหนังสือมันใหญ่มาก เราค่อยไปปรับแต่งเอานะคะทุกคนนะ ต่อไปอันสุดท้าย สุดท้ายแล้วใช่ไหม โอเคสุดท้ายแล้วเยี่ยม โอเคมันก็คือมือนั่นเองนะคะ I love you เท่ๆโอ้ฉันคืออุ๊ยอันนี้ตัวอะไรเดี๋ยวคิดก่อนไม่ต้องคิดหรอกยังไงก็จำ มือไฟ <laughs> ทำตามลูก <laughs> ตลกมากเลยอะ เออเฮ้อเฮ้อ ทุกคนโดเรมอนใส่อะไรอ่ะ เฮ้ยโดเรมอนสูบบุหรี่หรือ เออโดเรมอนสูบบุหรี่ไม่ใช่ โดเรมอนเลือด น่ากลัวเกินโดเรมอน mini heart โดเรมอนถือดอกไม้โดเรมอนถืออุนจิ เอ้ยไม่เอา โดเรมอนทำอะไรดีอะทุกคน ดูดน้ำไหม มันไม่น่าได้นะทุกคนเราเอาเป็น โดเรมอน ทำเอ่อ สองนิ้วโอเคเรามาเช็คกันเถอะทุกคนกดเชฟตรงนี้โน่นตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็ต้องชื่อเราจะเป็น E A W ชื่อเราเปรี้ยว โอเคแล้วก็ ปิดโฆษณานะคะ เราไม่เอารางวัลอะไรทางนั้นนะทุกคน อ่าเราเซฟแล้วใช่ไหมโอเคเราไปดูในกล้องซิว่ามีหรือเปล่า มีหรือเปล่า เย่มาด้วยวู้โดเรมอน ต่อไปก็รูปนี้นะทุกคน ต่อไปก็รูปนี้นะทุกคน แล้วก็รูปนี้เออไม่ใช่ <laughs> รูปนี้โอเคทุกคนจบคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจย่อง Kawisara Station สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย